แค่เคารพสังฆังสรณังคัจฉามิแค่นั้นตายคานั้นเรียกว่าตายคาสมาธิ ใจเป็นบุญเป็นกุศลตัวนี้ก็เป็นครุกรรมในทางดี นี่แหละผู้ที่อยู่ในสมาธิและผู้ที่อยู่ในฌานในญาณ เห็นไหมล่ะ นี่เป็นครุกรรม ในทางดีผู้ที่อยู่ในรูปฌานหรือผู้ที่อยู่ในอรูปฌาน พวกนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปเลย แม้นผู้ที่อยู่ในฌานขั้นสูงแห่งพระอนาคามีพอเข้าใจไหมลูก พวกนี้ปุ๊บปั๊บขึ้นปั๊บเลย ไม่มีคำว่าเร่ร่อน จิตที่สามารถค้นวิชา ถอนตัณหาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ตัวนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงละ ระดับไหนเนี่ยเราเพียงพูดถึงแค่ครุกรรมในสมาธิในฌานในฌาน แต่ว่าที่ทำบุญเฉยๆนี่ติดทานะบารมีนี่มันยังไม่ถึงง่ายๆนะลูก เพราะไม่รู้ทางไป รักษาศีลก็เอาก็ตามหมู่บ้านเขารักษาศีลทุกวันนี้มันจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะ มีในพระสูตรของพราหมณ์นั้นที่กำลังป่วยนั้นใช่เพราะจ่ออยู่ในพระรัตนตรัยไอ้เราจ่ออยู่ไหมล่ะ พอสร้างศาลาก็กลัวศาลาไม่เสร็จ พอสร้างศาลาเสร็จหรือสร้างบุญใหญ่เสร็จปั๊บห่วงลูกห่วงหลานไปแล้ว บุญมีไม่เอา จิตวิญญาณก็ล่องลอยอยู่อย่างนั้นนานนะลูกนะ เป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีพุทธันดร ป่านนั้น พระบุญมีหาทางออกไม่ได้ นี่แหละพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นด้วยเหตุนี้แหละ มันไปไม่เป็นนะลูกนะ อย่างนั้นสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เฉกเช่นพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาล ต้องสอนพวกนี้สามีญาติตายก็ตายใหม่ไม่รู้ทางเดิน อย่างนั้นจึงมีในหลักคำสอนว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำวิญญาณ ของไตรภพ เราต้องเข้าใจด้วย ใครจะค้านก็ค้านนะหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวไก่นะภาคปฏิบัตินี่ไม่เหมือนภาคปริยัตินะลูกนะ นั่นนะชมเป็นพระขาวนั่นแหละ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง แต่เราเวลาที่เราถามกลับเขาไม่พูด เนี่ย เวลาที่ถามกลับเขาไม่พูด แต่ก็เลยแล้วไปแล้วก็จำตอนนั้นปั๊บจำตอนนั้นปั๊บ นั่นแหละ10 ปีหลวงปู่อยู่ในป่าในเขารูปเดียวนะ จำพรรษา ส่วนมาก ก็จะอยู่ เป็นส่วนตัว แม้ปีพ.ศ. 2541 นี่ ไอ้42 นี่จำพรรษานี่ ก็ให้ คนวัด เอาตะเข้ไปแล้วก็ทำเป็นร้านไปจำพรรษาอยู่ใกล้ เชิงตะกอนที่เผาศพสมัยนั้นวัดบ้านหนองหอยไอ้วัดป่าบ้านหนองหอยเนี่ยไม่มีเมรุเดี๋ยวนี้ก็ทำใหม่แล้ว หลวงปู่ก็เอาตะเข้ไปแล้วก็ให้เขาไปทำร้านพระเพื่อจำพรรษาอยู่ใกล้ เชิงตะกอน หลวงปู่จะอยู่อย่างนี้โดยไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง อย่าลืมนะ ว่าผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังรูปหวังผลนี่ย่อมที่จะมีอะไร ที่เหลือวิสัยของบุคคลธรรมดานะ เพราะจิตใจนั้นจะไม่เหมือนบุคคลธรรมดา เอาหลวงปู่ก็วกมาอ้าวดูตัวเองนี่แหละ มันไม่ใช่ว่าจิตใจ เป็นบุคคลธรรมดา เพราะมันไม่ปรารถนาใดๆเลยนอกจากจิตอรหันต์นอกจากมหาปรินิพพาน ดังนั้นการรับรู้การเห็นสิ่งนี้ จึงรู้จึงเห็นอยู่ตลอดตั้งแต่เป็นฆราวาส เวลาที่บรรพชา อุปสมบทมานี้ถ้าเราจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมันก็ไม่ไหว เขาก็จะบอกว่าเราอวดอุตริมนุษยธรรม ก็เลยใช้ ศัพท์ที่ง่ายๆ หวังว่าลูกคงเข้าใจนะ อย่างนั้นการสวดมนต์แต่ละบทแต่ละบทเนี่ย หลวงปู่จึง อาศัยพวกที่ชอบฟัง ที่เป็นพวกอธิสมณกายพวกไม่มีกายอยู่ในป่าช้าบ้างอยู่ในขุนเขาบ้างชอบบทบาทสวดนี้สวดนี้อย่างนี้ชอบบทนี้ก็สวดให้ฟังสวดให้ฟัง ช่วงเช้าเขาขอนี้เราก็สวดนี้ ช่วงเย็นเขาขอนี้เราก็สวดนี้ ตอนแรกก็ไม่ทราบ แต่พออยู่ป่านานน่ะเข้านานน่ะเขาจึงทราบอ๋อเขาชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ บางไอ้ถ้ำนี่เสียง สาธุการนี้กระเทือนจนเหมือนกับถ้ำนี้ ระเบิด เหมือนป่าไม้เหมือนต้นไม้เนี่ย ใบ ต้นกิ่งก้านสาขานี่ขาดกระจัดกระจาย ปานนั้นน่ะ หลวงปู่ก็เลยหยิบเอาไอ้ ที่บอกว่าที่สวดนั้นเก็บว่าเอาเขาชอบนี้เขาชอบนี้เขาชอบนี้ ก็เลยนำมาสวดให้ ลูกหลานได้สวดตามจนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะใน คัมภีร์ใบลานมาสวด สวด ด้วยเหตุ ที่จำเป็นต้องสวด ยิ่งมาอยู่นี้เมื่อปีพ.ศ. 2552 เสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องดังกังวานขึ้น เกิด สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเกิดสิ่งที่ไม่เคยได้พบได้เห็นเกิดขึ้นที่วัดป่าห้วยดินทินคนบุญนี่ นักปฏิบัติธรรมนี่ล้มเละนาดนะ บางทีก็มีเสียงแทรกซ้อน วิญญาณมาสิงร่างผู้ปฏิบัติธรรม หลวงปู่ไม่เคยเห็นนะหลวงปู่พูดให้ฟังตรงนะ ไม่เคยเชื่อของพวกนี้ นี่แหละถ้าว่าทำไมหลวงปู่จึงไม่ขยับ หลวงปู่อยากจะทราบความจริงว่า อันนี้คืออะไรกันแน่ อยากจะทราบ ถ้าเราจะหนีก็แสดงว่าเราหนีเหตุธรรมะเกิดจากเหตุ เหตุเกิดที่นี่เสียงฆ้องเสียงระฆังดังที่นี่เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใด ภพภูมิต่างๆ เกิดขึ้นที่นี่ มันเป็นด้วยเหตุอันใด อย่างนั้นการสวดมนต์นี่ แต่ละบทแต่ละบทหลวงปู่จึงยกขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่ว่าสวดตาม7ตำนาน12ตำนาน ไม่ได้สวดอย่างนั้น ป่าไหนขุนเขาใดที่มีพวกนี้เยอะๆหลวงปู่จะชอบอยู่ เขาชอบบทบาทไหน หลวงปู่จะจำบทที่จะสวดไว้ นั่นก็เหมือนที่หลวงปู่สวดปัจจุบันนี่แหละ นี่แหละบทบาทที่เขาชอบ เขาขอฟังนี่พระสูตรนี้ คำบทบาทพระคาถานี้ ช่วงเช้าก็ขอให้สวดนี่ อภิธรรม7คัมภีร์มาติกาบังสกุล สวดบทพาหุงมหากา และก็สวดบทกรณียสูตร คือเขาชอบที่สุดนะ อย่างนั้นเวลาที่อยู่ป่าอยู่เขานี่เราก็ต้องเอาบทที่เขาชอบมาสวดให้เขาฟัง แผ่เมตตาก็เช่นเดียวกัน อิมินาปุญญกรรมเมนะบทแปลสุดท้ายที่ลูกหลานได้ยินได้ฟังนั้น สัตว์นรกเอ้ยท่านพญายม ท่านนายนิรบาลในนรกทุกขุมนั้นจะชอบที่สุด วันไหนไม่สวดแผ่เมตตาบทบาทนี้ไม่ได้ ต้องมีเหตุทันที แต่ถ้าได้สวดปุ๊บปั๊บทุกอย่างก็สงบ ชุ่มเย็นร่มเย็น นี้คือความอัศจรรย์ บารมี30ทัศ พวกเทวดาชอบ แม้แต่ในนรกพวกท่านพญายมนายนิรบาลจะชอบฟัง บทบาทการสวดบารมี30ทัศ ที่หลวงปู่สวดนั่นน่ะที่ลูกได้ยินได้ฟังนั่นน่ะหลวงปู่เอาจากความเป็นจริงนะ เขาไม่ชอบฟังพระสูตรนี้หลวงปู่ก็ไม่สวด เขาไม่ชอบฟังพระสูตรนี้หลวงปู่ก็ไม่สวด อย่าลืมว่าหลวงปู่เป็นพระธุดงค์นะอยู่ป่าอยู่เขา10 ปีนะ อยู่3 เดือนไตรมาสที่อยู่นานหน่อยแค่นั้น ยกเว้นปีสุดท้ายปี47 48พระหลวงปู่ฝันว่า เทวดาเข้าฝันบอกว่าอีก5 ปี ท่านพระอาจารย์จะตายนะ หลวงปู่ก็นับดูแล้วมันตกปีพ.ศ. 2549 อย่างนั้น48 49นี่เสนาสนะป่าบ้านใหม่ได้เจริญหรือสะดือดง เป็นสถานที่ที่หลวงปู่จำพรรษา2 ปีเต็ม2 พรรษาเต็ม เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครเข้าไปยุ่ง ยกเว้นปี48ถ้าจะพูดถึงหลวงปู่ไปอยู่เมื่อปีพ.ศ. 2546 ท้ายเดือนธันวาคม เหมือนกับอยู่ตรงนั้น3 ปีระหว่างปี46 47และ48ปี48เริ่มจริงๆก็คือ ช่วงเข้าพรรษา พอหลวงปู่แน่ใจตายใจว่าหลวงปู่จะตายปีพ.ศ. 2549 แรม1 ค่ำปีพ.ศ. 2548หลวงปู่จึงประกาศละขันธ์ ทำไมจึงประกาศ หลวงปู่ต้องการให้ร่างกายนี้ เป็นทานทั้งหมดเพื่อปรารถนา เป็นพระอรหันต์ สัตว์เดรัจฉานที่กิน เลือดกินเนื้อ กินสิ่งนี้ได้ เป็นพวกงูก็ตามเป็นพวก สัตว์ พวกหมาป่าพวก อะไรก็ตามที่ กิน เนื้อกินหนังเราได้ มันจะมีประโยชน์กว่าที่ตายฟรี แรม1 ค่ำปีพ.ศ. 2548 วันอธิษฐานเข้าพรรษา หลวงปู่จึงประกาศละขันธ์ จากนี้ไป เหลืออีกไม่กี่เดือน ปีพ.ศ. 2549 เราก็ไม่ทราบว่าวันไหน แต่เราทราบแน่นอนเป็นที่แน่ใจตายใจว่าปีพ.ศ. 2549 เป็นปีที่เราต้องตาย ประกาศถึงเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลให้รับทราบ ตามในนี้ เนื้อ เอ็นกระดูก ชิ้นส่วน ทั่วกายนี้ขอเป็นทาน ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ทานนี้เป็นทานขั้นสูงสุด ปรารถนาสิ่งเดียวก็คือ จิตอรหันต์มหาปรินิพพาน